เจ้ามาต้องพาดกัน เร็ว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 สามคนบ่อยู่สามเขาเจ้าบ่อยู่มามามาเอานั่ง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 ครับผมอันนี้อยู่กับน้าเสริมนะครับ
ครับ
เป็นยังไงเป็นยังไงคือคือคือจังไดมาเฮ็ดอันมาเฮ็ด YouTube นี่
อ๋อก็เห็นไผก็เฮ็ดไผก็เฮ็ดเลยก็เลยอ่ะลอง
โอ้ <laughs> ข่อยอุตส่าห์สิรักเอาสองคนแล้ว เจ้ายังมาอยู่เนาะ
ใส่กล้องเจ้าซิดน้องกล้องซิดน้องเอามาอย่างนี้ฮะ
โอ้ย
ฮะ ใส่
โอ้ยดอโอ้ยดอโอ้ยดอ
ใส่มา
อย่าไขวาจา
โอเค อย่าเปิดว่าจากรได้รับอนุญาตติโว้ย
อย่าเปิดวาจาก่อน
โอ้ย
อย่าเพิ่งเปิดวาจา
พลาดแล้วเฮานะเสริม ว่าสิอักเอาอยู่ไหมโอ้ตายแล้ว
ซิดน้องบ่มบ่เพาะการเรียนมานี่โดนเติบนะซิดน้องบ่ฟังความซิดผีเลย
อ่า ซิดซิดน้องอย่า
อย่า
เผยวาจา
อย่าเผยวาจา
โอ้ตายแล้ว
ได้
คนละอุตส่าห์สิรักอักเอาไหมพวกเจ้านี่เนาะปวด
วาจา
ฮะ
พ่ออีหลีเนาะให้คอยแน่ให้คอยแน่พ่อแล้วพวกเจ้าหั่นน่ะ
เจ้าได้จะคลิปแล้ว
ท่านใดๆอยู่
เอาเปิดคลิปเจ้าของนะครับ
สวัสดีครับช่องน้าเสริมก
โอ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
กอกครับ
้
เพื่อเพื่อ
เขามาแล้วเขามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผมนี่เป็น
เพื่อสิกินเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอิ้นอาจารย์เอิ้นอันนี้ก็
นี่เป็น
เออ
ตุ้มนี้ก็
นั่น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 
เขามาแล้วไผมาไผมา
เอิ้นผู้ใด
ซิพี่คอยซิพี่พี่คอยไปควักเอาหยัง
เสริมเสริม ซื้อเรือบักเสริมมาตัวเลยเสริมเสริมไหมบักเสริมอยู่บ่
เดินดิ
นี่แมนแมนหัวหน้าน่ะเนาะไม่ได้ยินซ้ำ
นั่นอย่าสิเอิญเอาอันคนงานบ่ได้ยินซ้ำ
เออแล้วคนงานบ่ได้ยินซ้ำ
ฮือบาดนี้ฮือ
ตาไปจ้อยมา
เจ้าสิคิดว่าสัมผัสซิดน้องคอยได้ง่ายๆบ่
คอยคอยเศร้าสัมภาษณ์นะเสริมเจ้าไปเฮ็ดตุลาเจ้าจะไป
สกัดดาวรุ่ง
เอาเอาได้สักได้ได้สักข้ามเมื่อกี้เนี่ยท่านได้เว้าอยู่
ว้าย
ว่าใหม่
มาเบ้าหลายเติมแล้วเมื่อกี้นี่พอได้แล้วหนึ่ง
อันนั้น อันนั้น
ว่า
นาที
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใหม่
แล้ว
เดี๋ยว
ว่าใหม่ว่าใหม่ว่าใหม่
อัน ซิดน้องอันนั้นเขามาถามเจ้าอีหยังมึงนึงหันคนแปลกหน้าน่ะ
โอ้ยเพิ่นมาถามว่า เป็นหยังคือมาเฮ็ด YouTube เพิ่นว่า
อืม
เจ้าตอบชัดเจน
ชัดเจนแหละ
อยากได้เงิน
อ๋อ
อยากได้เงิน
ก็เห็นผู้ใดก็เฮ็ดผู้ใดก็เฮ็ดก็เลยเฮ็ดนำเขาเบิ่งนะว่ะคือส่งสิได้
เออ
บ่แม่
เงิน
เจ้าก็จะแนมตะกล้องเมียเจ้าของหลายแนมกล้องข่อยน้ำแหน่
<laughs> แนมอยู่ดิเอาผู้ใดถามกัน
ข่อยได้จะเป็นคนสัมผัสไหม
เอ้าเจ้าบ่ถามเจ้าบ่ถามเจ้าถามได้ไปแล้วพวกเขาก็แนมกล้องเจ้าแล้วนี่บัดนี้ไปถามก็แนมกล้องข่อยตัวเนาะ
ผู้ผู้ใดถามกันก็แนม
อืม
เอา
อันนั้น
อ่านเว้า
เฮ็ดจังไดเฒ่าอันผู้อื่นก็ได้เบิดละได้เบิดละอันยังจะเมียยังบ่ทันได้เงินนี่ YouTube นี่เฮาก็ยังสิเฮ็ดอยู่บ่
เจ้าเฮ็ดให้ได้ก่อนเล่าเด้อสิได้เยาะเย้ย
ต่อยเอาก็ยังบ่ได้อยู่
ครับผมอันนี้ อันนี้เป็นการฝากช่องเอาฝากช่องผ่านช่องคลิปปากแปลกก็ได้นะเสริมเอาเออฝากช่องฝากช่อง ฝากช่อง <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใส่ซอกข้อข่อยในเด้อวางเลย
ฝาก ฝากช่องน้าเสริมเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับ
subscribe
subscribe
ใส่ซอกข้อพร้อม
ใส่สคอพร้อมเด้อครับ
<laughs> เออเสร็จละ
<laughs> สาธุทอนครับ
เออ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
ซื้อซองซื้อซองยังครับ
ขอจบคลิป
น้าเสริมกกอก
โอ้น่าเสริมกกอกนะครับเนาะ
เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ
โอ้ครับ อันนี้อันนี้
ช่องน้าเสริมกกอกด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
มีคนติดตามหลายไปแล้วนะเสริม
สี่ร้อยสี่ร้อยอะไรวะ
อ๋อสี่ร้อยกว่าเองเหรออ่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวชิดสิจัดการให้
โอ้ย
เอาให้ครบพันมื้อนี้แหละเดี๋ยวผมสิพาขึ้นไล่ปล่อยให้เมียเจ้าไปก่อน
เอา เอาขึ้นขึ้นขึ้น
ก่อนจะขึ้นไล่อันดันซ่องซอยนะเสริม
เออ แมน
โอเค
อันอันคันว่าจังสี่นั่นใครแน่
เดี๋ยว ฮะ
อันคันว่าจังสี่ใครแน่สิปล่อยสิทธิ์น้องอยู่อยู่
เออ โอ้ติ
เออคันว่าบ่นั่นนั่นนี่นี่แหละบ่ได้ปล่อยสิทธิ์น้องอยู่ตามลำพังเด้
แม่นบ่โอ้ครับผม
แม่นั่นแหล้ว
อันนี้เจ้าจะเฮ็ดแบบเกี่ยวกับอีหยังเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด YouTube เนี่ยแบบสิอยากทายใจมุ่งมั่นว่าสิเป็นไอดอลคนใหม่ติ
จะก็แล้ว
จักเลย
ได้ไปตามสิทธิ
การสัมผัส
เออ
ผู้น่ะผู้น่ะคนแปลกหน้ามาสัมผัสผัวข่อยเบ้ยผัวข่อยตื่นเต้นจนจอยเบิด
โอ้ยบัดสิว่า โอ้จนจ้อยเพราะหุ่นหุ่นพ่อกันเนี่ยเนาะโอ้แล้วเสริมนี่ก็สิเป็นหุ่นจังซี่แหละครับเป็นโดเรมอน
คือคือกันติ
แต่ซิดแต่ซิดเป็นซิดเป็นนูนอย่างซิด
คือคือกันนะนะ ฮะ
ของซิดล่ะ
อาใจแอนครับผมตัวไล่ครับ อันนี้โดเรมอนครับ นะครับ อันนี้ก็ฝากช่องน้าเสริมไว้ในเด้อครับ ในอ้อมอกอ้อมใจน้อยๆครับ ผมอย่าลืมนะครับน้าเสริมกกอกกันบ่ครับ
แม่นครับ
เออกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่ซอกคอเลยครับบ่ต้องห่วงหน้าตายหรอกครับเราบ่ห่วงดอก ใส่รถครับ
บ่หวงแล้วบ่หวงบ่หวง ใส่ถึงบ่ล่ะมันสั่นคอมันน่ะ
ก็สิก้มลงมาหั่นตัว
อ๋ออ่าจบคลิปเจ้าของ
เอาจบคลิปของแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ใส่สคอผมเด้อครับ
น่าเนี่ยว่าเราได้แล้วเราได้เราได้ซับน้ำข่อยละเนี่ยซับตะไคร้ใส่ซอกคอน้ำข่อยละเนี่ยโอ
อ่า ไอที่
ผ้า
เคครับ
เป็นคนสอนครับ
ผ้าผัวข่อยเว้าทั่วทีบทั่วแดน โอ้
เอา
ย
มันก็ดีแล้วตัวก็สิเดมีคนมาใส่ศอกข้ออีก ครับผมอันนี้ฝากช่องน้าเสริมกกอกด้วยนะครับ ผมครับผมอันนี้ก็อีกช่องหนึ่งนะครับ ของหน้าตายคือสิบ่เขาคือสิบ่ใจหรอกเงินเนาะเออ
จังวาอยู่
ก็เอาเฮ็ดซองไม่แล้วเอาเงินน่ะมาอ้างหน้าคนโหลดเนาะโอเคครับผมสวัสดีครับ